ผมเคยมีช่วงหนึ่งที่ผมกลัวทุกอย่างในชีวิต กลัวตื่นเช้าเพราะไม่รู้จะเจออะไร กลัวคนนินทาทั้งที่ไม่มีใครพูดถึง กลัวจะล้มเหลว ทั้งที่ยังไม่เริ่มอะไรเลย ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้ว ผมไม่ได้กลัวอะไร แต่ผมกำลังกลัวเงา เงาที่เดินตามผมทุกวัน ทั้งที่มันไม่มีตัวตนจริงๆ ผมเคยพยายามหนีเงานั้น วิ่งไปข้างหน้ามันก็ตาม ซ่อนตัวมันก็ยังอยู่ จนวันหนึ่ง ผมเริ่มถามตัวเองว่า หรือจริงๆแล้ว มันไม่เคยมีร่างอยู่เลย ผมหลอกตัวเองมาโดยตลอดหรือเปล่า ถ้าวันนั้นผมไม่ตัดสินใจผิดไป บางทีวันนี้ ผมอาจยังไม่ต้องแบกเงานั้นไว้ตลอดชีวิตก็ได้ ตอนนั้นชีวิตผมดูปกติมากในสายตาคนอื่นนะ ทำงานประจำ มีเงินเดือน มีเพื่อนร่วมงานที่คุยกันบ้าง ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเป็นพิเศษ ทุกเช้าผมตื่นด้วยความรู้สึกเหมือนถูกกด กดด้วยความคิดตัวเอง มันไม่ใช่ความทุกข์ที่ใครเอามาให้นะ แต่มันเหมือนมีเสียงบางอย่างในหัว ที่พูดตลอดว่า ยังดีไม่พอ เดี๋ยวก็ผิดพลาด ระวังไว้ มันเป็นเสียงที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากผมเอง ผมเริ่มระแวงคน เริ่มคิดมากกับคำพูดเล็กๆน้อยๆ มีครั้งหนึ่ง เพื่อนแค่พูดว่า เฮ้ย งานนายวันนี้ดูเครียดๆว่ะ เป็นไรปะ แค่นั้นแหละ ผมเอาไปคิดทั้งคืน วิเคราะห์ไปเรื่อยว่า เขาว่าผมทำงานไม่ได้เหรอ หรือเขาเริ่มไม่ชอบผมแล้ว ฟังดูบ้านะ แต่ตอนนั้นน่ะ ผมคิดแบบนั้นจริงๆ ทั้งที่เพื่อนไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำ ทุกอย่างดูปกติ แต่ในหัวผมอ่ะมันมีเงาตัวหนึ่ง เงาที่ไม่มีร่าง เงาที่บอกให้ผมกลัว ระแวง ระวัง มันทำให้ผมใช้ชีวิตเหมือนเดินอยู่ในทางมืด ทั้งที่ไฟในห้องก็เปิดอยู่ คนภายนอกมองไม่เห็นเงานั้น แต่ผมเห็นมันชัดเจน และยิ่งพยายามหนี มันก็ยิ่งไล่ทัน จนผมเริ่มเหนื่อย และเริ่มสงสัยว่า มันมีจริงไหม เจ้าสิ่งที่ผมกลัวน่ะ หรือผมแค่เชื่อมันมากไป วันนั้นมันเริ่มจากเรื่องเล็กๆนะ หัวหน้าผมเรียกไปคุย แค่คุยงานธรรมดา แต่ในหัวผมน่ะ เริ่มคิดไปแล้วว่า โดนตำหนิแน่ๆ ต้องมีคนฟ้องอะไรแน่ๆ นี่แหละ เขาไม่ชอบเราอยู่แล้ว ผมเลยพูดออกไปก่อนเลยว่า ถ้ามีอะไรไม่พอใจ ผมจะปรับปรุงครับ แต่หัวหน้ากลับหัวเราะและบอกว่า ไม่มีอะไรเลย แค่จะชมว่างานล่าสุดดีมาก และอยากให้ช่วยติวงานให้รุ่นน้องนิดหนึ่ง ตอนนั้นผมยิ้มออก แต่ข้างในใจน่ะสั่นเลย ผมรู้สึกเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้าย แล้วพบว่าไม่มีปีศาจอยู่ตรงไหนเลย มีแต่ตัวเราที่เชื่อว่ามี ผมเริ่มเห็นชัดเลย ว่าสิ่งที่ผมกลัวมาตลอด มันไม่มีตัวตนจริง ๆ มันไม่ใช่คนอื่น มันไม่ใช่ปัญหาภายนอก แต่มันคือเงาที่ความคิดสร้างขึ้นมาเอง พอผมเริ่มรู้เท่าทันมัน เจ้าความกลัวนั้นก็อ่อนกำลังลง มันยังมานะ แต่ผมไม่หลงตามมันง่าย ๆแล้ว เหมือนเราเริ่มมองเห็นเงานั้นอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่มันพยายามหลอกให้เราเชื่อ ตั้งแต่วันนั้น ผมเริ่มเข้าใจคำว่า “เงาที่เดินได้โดยไม่มีร่าง” และผมเริ่มถามตัวเองว่า จะวิ่งหนีเงาไปอีกนานแค่ไหน ในเมื่อแค่หันกลับมาเปิดไฟ มันก็หายไปแล้ว
หลังจากวันนั้น ผมเริ่มลองสังเกตใจตัวเองบ่อยขึ้น เวลาที่ความกลัวเข้ามา เวลาที่คิดลบๆโผล่ขึ้นมา ผมลองถามมันก่อนว่า สิ่งนี้มีอยู่จริง หรือมันแค่เงาอีกตัว เงา มันมีได้เพราะมีแสง ความคิด มันเกิดได้เพราะเรารับรู้มัน แต่มันไม่ได้เท่ากับความจริงเสมอไป มีอยู่วันหนึ่ง ผมเดินผ่านร้านกาแฟ เห็นคนมองมาทางผมแล้วหัวเราะ จิตเก่าๆในหัวมันขึ้นมาทันทีเลยนะ เขาหัวเราะเราแน่ๆ แย่ละ แต่งตัวแปลกไปเหรอ แต่พอผมตั้งสติได้ ผมหยุดเดิน แล้วหันไปมองดีๆ เขาหัวเราะกับเพื่อนเขาครับ ไม่ได้สนใจผมเลยด้วยซ้ำ เราเผลอให้เงาในหัวมันเล่าเรื่องเก่งกว่าความจริงเสมอ มันแต่งเรื่องเก่งมากเลยนะ แค่เหตุการณ์นิดเดียว มันขยายได้เป็นซีรีส์ดราม่าหลายตอน สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือรู้เท่าทันจิต ไม่ใช่การห้ามคิด แต่คือเห็นว่าความคิดนั้นมันแค่ผ่านมา ไม่ต้องเชื่อตามทุกอย่างที่มันบอก ความกลัวก็เหมือนเมฆ มันลอยมา ลอยไป ถ้าเราไม่จับมันไว้ มันก็หายไปเอง แต่ถ้าเราเชื่อมัน เราเหนื่อย เราเริ่มควบคุมสิ่งรอบตัว เริ่มกลัวคน กลัวการเปลี่ยนแปลง สุดท้าย เรากลัวแม้แต่ ตัวเราเอง ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เป็นนักพูดเก่งมากเลย แต่เขาไม่กล้ารับงานเวทีใหญ่ๆ เพราะกลัวจะลืมบท ผมถามว่าเคยลืมไหม เขาบอก ไม่เคย แต่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ เห็นไหมครับ เงายังไม่เกิด แต่เขายอมแพ้ให้มันแล้ว เราไม่เคยแพ้ความกลัว เรามักจะแพ้ความเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น ซึ่งมันยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำ ความกลัว ความคิดลบ ความอาย ความไม่มั่นใจ มันไม่มีร่าง ไม่มีเนื้อ แต่พอเราเชื่อมัน มันก็เดินได้ และเดินอยู่ในใจเราทุกวัน จนวันหนึ่ง เราไม่กล้าแม้แต่จะใช้ชีวิตให้เต็มที่ พอผมรู้ทันว่ามันไม่มีร่าง ผมเลยไม่ต้องวิ่งหนีมันอีก แค่ยืนเฉยๆ แล้วมองมันอย่างเข้าใจ มันก็เบาบางลงทุกที ทุกวันนี้ เงาในใจผมยังมีอยู่นะ มันยังแวะมาทักบ้างเวลาชีวิตมีจังหวะเปราะบาง แต่ผมไม่กลัวมันแล้ว ผมแค่รู้ว่ามันก็แค่เงา ไม่มีตัว ไม่มีร่าง มันไม่สามารถจับต้องผมได้ ถ้าผมไม่จับมันก่อน ผมไม่ได้กลายเป็นคนเก่ง ไม่ได้กลายเป็นคนกล้าทุกเรื่อง แต่ผมกลายเป็นคนที่รู้ทัน ว่าอะไรจริง อะไรแค่เงา เราทุกคนมีเงาในใจของตัวเอง บางคนเรียกมันว่าความกลัว บางคนเรียกมันว่าอดีต บางคนแค่เรียกมันว่า เสียงในหัว แต่ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไร ขอแค่เรารู้ว่า มันไม่มีร่าง มันไม่มีตัวตนจริง แล้วชีวิตเราจะเบาขึ้นมาก ทันทีที่เราไม่ต้องแบกเงา ไม่ต้องหนีมัน แค่เดินไปกับมันอย่างรู้เท่าทัน เหมือนเราเดินอยู่ใต้แสงแดด แล้วรู้ว่า เงาที่ตามมา มันแค่ตาม แต่ไม่ได้ควบคุมเราอีกต่อไป คืนนี้ ลองถามตัวเองเงียบๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เราเชื่อว่ามันน่ากลัว ทั้งที่จริงๆแล้ว มันไม่มีตัวตนอยู่เลย แค่เห็นเงาเป็นเงา ชีวิตก็อาจจะสว่างขึ้นกว่าที่คิด ขอบคุณที่ฟังผมจนจบ ขอให้คืนนี้ ใจคุณเบาเหมือนลมหายใจแรกหลังจากวางของหนักลงได้